สวัสดีค่ะพี่น้อง มา มา มาค่ะ ไปเก็บกระเทียมป่ามาแล้ว สิเอ็ดส้มค่ะพี่น้อง กระเทียมค่ะ ที่ไปเก็บมาเนาะ แล้วก็มีกะหล่ำนะจ๊ะ เตรียมไว้แล้ว ล้างเรียบร้อยจ้ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวเฮา มันจะแข็ง เฮาก็เลยแช่น้ำจ้ะ เนาะจ้ะ ข้าวเหนียวก็แช่น้ำเรียบร้อยแล้วล่ะจ้ะ มา ลูกชิ้นก็เอ็ดแล้วมื้อเช้านี้พี่น้องเอ้ย มีคนดุเนาะ แม่นหยังก็ได้เอ็ดหั้นนะจ้ะ มื้อเช้านี้เอ็ดลูกชิ้นได้ประมาณสักหน่วยเนาะ 30 หน่วยบ่จ้ะ ประมาณนั้น มาค่ะ เฮาสิคั้นเสิร์ฟนี้เลยพี่น้อง คั้นเสิร์ฟกะละมังนี้เลยจ้ะ กะละมังเฮาก็ล้างแล้วสะอาดแล้วเนาะ บ่แม่นว่าสกปรกจ้ะ มาค่ะ ขั้นตอนนะจ๊ะ เฮาสิคั้น เอาอันต้นกระเทียมลงก่อนจ้ะพี่น้อง จ้ะ เอาต้นกระเทียมลงก่อน ใส่เกลือด้วยค่ะ ใส่เกลือก่อนจ้ะ ใส่ตามสบายโลด เพราะเฮาคั้นรอบแรกจ้ะพี่น้อง มาค่ะ ผู้บ่าวเอา ถ้าเจ้าเอ็ดแล้วอันเสิร์ฟกระปุกไป อันค่อยเสียไปฝากหมู่ค่อยเด้อ เพิ่นว่า คั้นก็บ่ต้องว่าคั้นแห้งไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ คั้นพอดีอันเป็นยวบๆ นะนะ พอดีมันอ่อนมันนิ่ม ก็คือเฮาเอ็ดส้มผักแป้น ส้มผักโบนี่แหละพี่น้องจ้ะ บ่ต้องอันนั้นไปเลยจ้ะ นี่ พอดี พอดีเอ็ดบุญอยู่นะจ้ะ พอดีให้มันซ้ำ โอเค เฮาก็สิมาล้างน้ำแบบนี้จ้ะ ล้างน้ำสักสองน้ำเนาะ ข้าวกับข้าวเหนียวนั่นแหละพี่น้อง ถ้าบ่มีข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าก็ได้ แต่ว่าเฮาข้าวเหนียวเฮาเหลือ แต่มันแข็ง เฮาก็เลยเอามาแช่น้ำจ้ะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เอ็ดอุญอยู่ในนี้แหละ แบบล้างเพื่อกลิ่นมันออกก่อนเนาะ ที่เฮาคั้นเกลือแล้วมันสิบ่กลิ่นฉุนไปเลยนะพี่น้องจ้ะ มาล้างอีกหนึ่งน้ำจ้า มา พอแบบนี้ สองน้ำพอจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะ ปิดน้ำจ้า คั้นแบบเพื่อสะเด็ดน้ำนั่นแหละพี่น้องจ้ะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค มักแนวนี้น่ะนะเนาะพี่น้อง คนสมัยเก่าเนาะ มาแบบนี้ กะละมังข้อยก็สะอาดอยู่เด้อ ล้างอันเรียบร้อยจ้ะ โอเคเนาะ มา ขั้นตอน มา กะหล่ำที่หั่นไว้เนาะพี่น้อง กะหล่ำที่หั่นไว้จ้ะ มา เทลงเลย คั้นกะหล่ำสักหน่อยก่อน ให้มันนุ่มน่ะนะ เดี๋ยวมันสิแข็งโพดจ้ะ นี่สูตรเฮาเนาะพี่น้องจ้ะ มา อึ๊บ เอาลงมาต่ำๆ จะได้เห็นจ้ะ หักคอลงมา อึ๊บ มาค่ะ เนาะ อันนี้แล้วแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มา เอากระเทียมใส่ค่ะพี่น้อง กระเทียมที่เตรียมไว้นั่นแหละ จ้ะ ประมาณแบบนี้ อ่ะ คนให้เข้ากันก่อนจ้ะ แบบเฮาเอ็ดกินเอง เฮาบ่ได้เอ็ดขายนะพี่น้อง หลายก็แบ่งหมู่กิน จ้ะ สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ สิประมาณนี้เนาะ มาปรุงเด้อแบบนี้ กับข้าวอันนั้นน่ะ เอาข้าวเหนียวจ้ะ ถ้าบ่มีข้าวเหนียวก็ข้าวเจ้าเสิร์ฟก็ได้ มันบ่มีปัญหาหยังดอก เสิร์ฟหลายๆ คันเสิร์ฟกะละมังพัดมันน้อยโพด นี่อันหนึ่งก็ได้ ก็เลยเสิร์ฟอันกะละมังล้างถ้วยนี่แหละ บ่เป็นหยังดอก อ่ะ มาแบบนี้ มานะคะ เกลือค่ะพี่น้อง เสิร์ฟตามเจอโลด เสิร์ฟโลด มา ประมาณนี้เนาะ กะว่าพอดีเอานะนะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็ขาดไม่ได้เด้อ ผงนัวจ้ะ ผงนัวเฮาก็สิใส่ไปในนี้ของเฮาเลย ประมาณ 2 ช้อนชาก็ได้ แต่เฮาเอา 2 ช้อนโต๊ะ <laughs> บ่แม่น 2 ช้อนชา 2 ช้อนโต๊ะจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะ อันนี้ก็มาขล่นจ้ะ แต่เอาน้ำอุ่นเสิร์ฟก็ได้เด้อพี่น้อง เอาน้ำอุ่นเสิร์ฟอีก ถ้ามันเป็นน้ำน่ะนะ แต่ว่าเฮาบ่มีน้ำอุ่น เฮาก็เอาน้ำเรือซิงค์นี่ล่ะ เออ แบบบ่แม่นน้ำฮ้อนปานเลยนะ จ้ะ เปิดเอา เสิร์ฟสักหน่อยเนาะ นะคะ โอเคเนาะ จ้ะ หันไป น้ำก็แล้วจังเสิร์ฟ อันบัดเฮาเสิร์ฟกระปุกเนาะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะ โอเคแล้ว โอ้ย จะล้างมือได้ปะนี่ มา ล้างเสื้อนี้เลยก็ได้ <laughs> จ้ะ โอเค สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วนะจ้ะ นี่ จ้ะ มาเสิร์ฟกระปุกบัดนี้ เสิร์ฟกระปุกไว้แล้วก็ไปตั้งทางนอกเนาะ เนาะ บ่แม่นเนาะ อันนั้นเสิร์ฟกระปุกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ ใส่กระปุกก่อน คนมักเอ็ดเนาะพี่น้อง อันคนมักเอ็ด คนมักย้องน่ะนะ คนย้องแห่งมัก <laughs> โอ้ย กะหล่ำข่อยคือนอนเทิงโพดอันนี้ เออ อันนั้น อันนี้ปกใส่กันได้ไหมเนาะ จ้ะ มาค่ะ ประมาณนี้นะเนาะ จ้ะ นี่ เฮาก็สิเอาน้ำเฮาเด้อ เฮาซิงค์นี่ล่ะ เออ แบบเอาอุ่นสักหน่อยน่ะนะพี่น้อง เออ แล้วแต่เอาน้ำเย็นก็ได้ น้ำอุ่นก็ได้ เออ ประมาณนี้เนาะ เสิร์ฟเบิ่งก่อน ว่ามันหลายโพด มันก็สิอันนั้นแม่นบ่ล่ะ เออ มันหลายเกิน จ้ะ มา อีกอันหนึ่ง เอาพอดีแป๊ะๆ นะพี่น้องจ้ะ เอาพอดีแป๊ะๆ นี่ ได้การแล้ว อ่ะ แบบว่าบ่เอาท่วมปะเลย เอาพอดีแป๊ะๆ เออ พอดีน้ำผักออกมากะสิบะลุ่มบะล้ำเสิร์ฟกันในนี้ล่ะจ้ะ โอเค มาค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ โฉมหน้าจ้า เสร็จนี่ก่อนจ้ะ มาค่ะ เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ มาเบิ่งโฉมหน้า นี่ค่ะ โฉมหน้ากระเทียม อันเอ็ดแล้ว ส้มกระเทียมอันคั้นเสิร์ฟกับอันเอ็ดอันกะหล่ำนะพี่น้องจ้ะ โอเคเนาะ ค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ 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 บาย